สวัสดีนักเรียนทุกคนนะครับยินดีต้อนรับนักเรียนเข้าสู่รายวิชาการงานอาชีพพื้นฐานรหัสวิชางองูสองสามหนึ่งศูนย์หนึ่งนะครับชั้นมัธยมศึกษาปีที่สามนะครับ อี พี นี้เป็น อี พี สุดท้ายนะครับของการเรียนในหน่วยนี้ อี พี ที่ เจ็ดจุดหนึ่ง นะครับทำไมต้องจุดหนึ่งด้วยก็เพราะว่าเป็น อี พี ที่ทำต่อเนื่องจาก อี พี ที่เจ็ด คือเป็นการทำแบบทดสอบครั้งที่สองนั่นเองนะครับเพื่อไม่ให้การเสียเวลานะเรามาเริ่มทำแบบทดสอบร่วมกันเลย ข้อหกครับนักเรียนต่อมานะเราห้าข้อแล้วข้อนี้ข้อที่หกนะครับ ข้อหกครับถ้าต้องการให้การดูแลเสื้อผ้าเสร็จเร็วและสมาชิกในกลุ่มทุกคนมีส่วนร่วมในการทำงานควรปฏิบัติตามอย่างไร ข้อหนึ่งจัดเตรียมวัสดุอุปกรณ์การดูแลเสื้อผ้าให้พร้อมก่อนลงมือปฏิบัติงาน ข้อสอง ให้สมาชิกทุกคนจับสลากว่าแต่ละคนจะต้องทำงานอะไรบ้าง ข้อสามวางแผนการทำงานและแบ่งงานให้สมาชิกในกลุ่ม ทำทุกคนข้อสี่ให้สมาชิกทุกคนร่วมลงมือ มติลงมตินะครับเลือกคนทำงานเพียงคนเดียว ข้อใดครับนักเรียนสามวินาที ปิงหมดเวลาถ้าต้องการให้การดูแลเสื้อผ้าเสร็จเร็วและสมาชิกในกลุ่มทุกคนมีส่วนร่วมในการทำงานควรปฏิบัติอย่างไรครับนักเรียนเฉลยคือข้อสามนักเรียนวางแผนการทำงานและแบ่งงานให้สมาชิกในกลุ่มทำทุกคนเพราะอะไรครับเพราะการวางแผนการทำงานและแบ่งงานให้สมาชิกนะครับนักเรียน จะทำให้เป็นการลดความสับสนในการทำงานทำให้การดูแลเสื้อผ้านั้นเร็วและสมาชิกทุกคนมีส่วนร่วมในการทำงานนั่นเอง ข้อเจ็ดนะครับข้อเจ็ดข้อใดเป็นการดูแลเสื้อผ้านะครับร่วมกันของสมาชิกในกลุ่มอย่างมีคุณธรรมข้อใดเป็นการดูแลเสื้อผ้าร่วมกันของสมาชิกในกลุ่มอย่างมีคุณธรรมข้อหนึ่ง A ขอให้เพื่อนซักเสื้อผ้าแทนตนเองเพราะตนเองแพ้สารซักฟอก สอง B เห็นเพื่อนยกกระมังซักผ้าที่มีน้ำหนักมากจึงเข้าไปช่วยยก สาม C ไปซื้อน้ำยาปรับผ้านุ่มมาใช้กับเสื้อผ้าเพื่อให้มีกลิ่นหอมและข้อที่สี่ D บอกให้เพื่อนหยิบอุปกรณ์การรีดผ้าทุกชนิดให้ตนเอง ข้อใดครับนักเรียนมีคุณธรรม สามวินาทีเริ่ม ปิงหมดเวลา ข้อใดเป็นการดูแลเสื้อผ้าร่วมกันของสมาชิกในกลุ่มอย่างมีคุณธรรมเฉลยคือข้อที่ สองคือ B นั่นเองเห็นเพื่อนยกกระมังซักผ้าที่มีน้ำหนักมากจึงเข้าไปช่วยยกเพราะอะไรครับเพราะการช่วยเหลือผู้อื่นนะครับเมื่อพบว่าเขาเดือดร้อนเนี่ยเป็นการแสดงถึงคุณธรรมอย่างหนึ่งนั่นเอง ต่อมาข้อที่แปดครับการประหยัดพลังงานไฟฟ้าในการดูแลเสื้อผ้าตรงกับข้อใด การประหยัดพลังงานไฟฟ้าในการดูแลเสื้อผ้าตรงกับข้อใด หนึ่ง ไม่เปิดไฟฟ้าขณะซักผ้า สอง รีดผ้าหลายตัวในครั้งเดียว สาม ตากผ้ากลางแดดจัดนะครับแดดจะจัดแรงๆให้แห้งสนิท สี่ ใช้เครื่องซักผ้าแทนการใช้มือซักผ้าซักผ้านะครับการประหยัดพลังงานไฟฟ้าในการดูแลเสื้อผ้าตรงกับข้อใดครับนักเรียนอ่ะลองทำกันดูสามวินาทีเริ่ม ปิงหมดเวลาการประหยัดพลังงานไฟฟ้าในการดูแลเสื้อผ้าตรงกับข้อใดครับเฉลยคือข้อสองครับนักเรียนรีดผ้าหลายตัวในครั้งเดียวเพราะอะไรเพราะการรีดผ้านะครับหลายตัวในครั้งเดียวเป็นการเปิดการใช้งานเตารีดอย่างต่อเนื่องนะครับไม่มีการเปิดเปิดปิดปิดจึงประหยัดพลังงานไฟฟ้านั่นเองนักเรียน ต่อไปข้อที่เก้านะครับข้อที่เก้าแล้ว ข้อใด เป็นการใช้ทรัพยากรในการดูแลเสื้อผ้าที่มีประสิทธิภาพและคุ้มค่า มากที่สุด หนึ่ง ใช้สารฟอกขาวผสมสารซักฟอกในการซักผ้าในอัตราส่วน ห้าสิบ ห้าสิบ สอง ใช้น้ำยาปรับผ้านุ่มครึ่งกระมังต่อผ้าสิบตัว สาม ใช้สารซักฟอกหนึ่งช้อนกับเสื้อผ้าสิบตัว และข้อสี่ ใช้น้ำล้างผ้าให้สะอาดเพียงสองกระมัง ใช้ทรัพยากรในการดูแลผ้า ใช้ทรัพยากรในการดูแลเสื้อผ้า ที่มีประสิทธิภาพและคุ้มค่ามากที่สุดสามวินาทีเริ่ม ปิงหมดเวลา ข้อใดเป็นการใช้ทรัพยากรในการดูแลเสื้อผ้าที่มีประสิทธิภาพและคุ้มค่าที่สุดตอบ ข้อสามครับใช้สารซักฟอกหนึ่งช้อนกับเสื้อผ้าสิบตัวเพราะอะไรครับเพราะสารซักฟอกนะครับในปัจจุบันมีความเข้มข้นหรือยาหรือผงซักฟอกเรานี่แหละครับมีความเข้มข้นและมีประสิทธิภาพที่สูงนั่นเองเมื่อใช้เพียงหนึ่งช้อนกับเสื้อผ้าสิบตัวจึงทำให้ประหยัดนะครับสารซักฟอกหรือผงซักฟอกเนี่ยทำให้คุ้มค่านั่นเองนะใครถูกแล้วบ้างถูกไหมข้อนี้นะต่อไปข้อสุดท้ายแล้วนักเรียนข้อที่สิบ ข้อที่สิบคือข้อใดเป็นการดูแลเสื้อผ้าแบบอนุรักษ์สิ่งแวดล้อม ข้อสิบข้อใดเป็นการดูแลเสื้อผ้าแบบอนุรักษ์สิ่งแวดล้อมข้อหนึ่งเท น้ำสารซักฟอกลงในท่อน้ำทิ้ง สอง นำน้ำนำน้ำสารซักฟอกไปล้างรถยนต์ สาม นำน้ำสารซักฟอกไปรดน้ำต้นไม้และ สี่ เทน้ำสารซักฟอกลงในแม่น้ำลำคลอง ข้อใด เป็นการดูแลเสื้อผ้าแบบอนุรักษ์สิ่งแวดล้อมอ่าลองทำดูสามวินาทีนักเรียนเริ่ม ปิงหมดเวลาข้อใดเป็นการดูแลเสื้อผ้า แบบอนุรักษ์สิ่งแวดล้อมเฉลยคือ ข้อหนึ่งครับอนุรักษ์สิ่งแวดล้อมโดยการเทน้ำสารซักฟอกลงในท่อน้ำทิ้งนะครับเพราะอะไรนะครับอ่าเพราะการเทสารซักฟอกลงในท่อน้ำทิ้งจะ มีการตกตะกอนก่อนนะครับนักเรียนหรือย่อยสลายไปก่อนนะครับที่จะไหลสู่แม่น้ำลำคลองนั่นเองจึงทำให้ไม่ทำลายคุณภาพของน้ำในแม่น้ำลำคลองและเป็นการอนุรักษ์สิ่งแวดล้อมวิธีหนึ่งนั่นเองถูกกันกี่ข้อแล้วครับสิ้นสุดแล้วนะสิบข้อแล้วนะนักเรียนถูกกันกี่ข้อนะครับอ่าใครถูกเต็มเลยโอ้โหเยี่ยมมากนะครับใครถูกรองมาเยี่ยมเหมือนกันนะครับแต่ก็พยายามมากขึ้นนะครับก็จบไปแล้วนะครับสำหรับการเรียนในหน่วยที่หนึ่งนะครับในการทำแบบฝึกหัดทั้งหมดนะครับ นักเรียนต้องทบทวนนะครับเคล็ดลับสำคัญในการเรียนให้เข้าใจได้รู้เรื่องคือการทบทวนเปิดหนังสือเรียนศึกษาจากอินเทอร์เน็ตและฟังคุณครูสอนทำแบบฝึกหัดนะครับในครั้งที่หนึ่งครั้งที่สองทบทวนไปอยู่เรื่อยๆนะครับนักเรียนจะเข้าใจนะครับและจบไปแล้วหน่วยที่หนึ่งพบกันใหม่ในหน่วยที่สองนะครับในครั้งหน้านะครับใครมีอะไรสงสัยคอมเมนต์ด้านล่างและอย่าลืมกดไลค์และกดติดตาม Subscribe ช่องครูปรัชญากรด้วยในวันนี้ครูปรัชญากรก็ขอลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ